หมดเลยครับ โอ่งเอิงลอยมาข้างหน้าหมด ไม่รู้จะลงยังไงนะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ ดีแล้ว ครั้งหน้าเราจะได้ตั้งรับได้ดีกว่านี้เนาะ เตงนั่งกระมังมะ นั่งกระบะปูนมะเดี๋ยวเขาเข็นให้
เราก็ต้องเก็บ
ตำรวจน้ำท่วม อย่าไปไวสิ เก็บฝรั่งเลยได้ปะ มีครีมตัดปะ
ไม่ต้องใช้ครีมตัดก็ได้
หมดเลย
อันนี้ไลฟ์เหรอ ไลฟ์เหรอ
ไม่ได้ไร
โอ้พื้นบ้านกู
อืมพองหมดเลยมั้ง เนี่ยดูครับ ตอนแรกสูงกว่านี้นะมันลดลงมาแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรปีหน้าเราได้รับมือได้ใหม่ อ้าว
อ้าวแม่เบาเต็งถ่ายแม่เบาด้วย
<laughs> เออไปเลยนะ
มาแม่เบามาด้วย
ไป ไป
อ๋อหมูเบา
ไปเลย
เออหมูเบาว่ายน้ำเหรอลูกเออ เอาช่วยแม่ดันเรือ
ขยงขยะเต็มเลย
อ่าเดี๋ยวโดนแม่เบา
เออมันเก่งว่ะ ระวังมันคว่ำเรือตัวเองอะ
แม่เบา
เออมันว่าเก่งอะ
เฮ้ยหนูจะเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยหรอก
โอ๊ยเจ๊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 จับหน่อยมันจะโดนเบาโอ๊ยเจ๊เจ๊เจ๊
โดนอะไรมันไม่เจ็บ
มันจะโดนเบา อ้าวเราไปไม่ได้
อ๋อพ่อหลงข่าย
เบา โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ๊จับจับจับ
สนุก
เต็งเต็ง
นั่นไงมันจะคว่ำเรือตัวเองก็ตอนนี้เลย ไปเลยไม่ไหวกลับไปก่อน ฮะ แล้วต้อมจะกลับไงอ่ะ อ๋ออ๋อ ครับ
เบากลับยัง
ไปแล้ว เปิดโยไม่ได้ล็อก
เบากลับแล้วแม่เบาเหนื่อยเออเบากลับไปลูก
แวะพักบ้านปู่ก่อน
ฉลาดจังเลยเรา
อืม แล้วจะตรงนี้ลึกว่ะ
ลึกเหรอไปยังไง
อืม มันก็ไม่ได้ลึกไกลกว่านี้หรอก
อ๋อ
หมดเลยครับ
โอ้โห เบาเบาเหนื่อยอ่ะ
เดี๋ยวมันหาที่เกาะเอง โอ้ตรงนี้ลึกว่ะ เนี่ย
ดูป่ะอืม
มันต่ำ
โหตัวเองเอามันขึ้นเถอะ
ตัวเองมันคว่ำเรือตัวเองแน่
ตัวเองต้องจับให้เขาอ่ะ
ให้มันขึ้นด้วยปะ
อืม
คือ ขึ้นไม่ได้หรอ
มามาลูกมา มาเบาจะขึ้นไหมเบาขึ้นไหม เบาเหนื่อยอะดิ
เดี๋ยวมันก็กราฟ โอ้โปจะตายดูดิ
อ่าเห็นปะล่ะขึ้นไหมมา
อ่าเดี๋ยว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 
อุ้ยตัวเองต้องจับเรือให้เขานะ
เออจับอยู่ อ่าลงไป
โอ้ย
ตัวเองกระเถิบไปได้ จับมังหลังหน่อย อ่า อ่ามาลงมาอย่างเงี้ยเออ
มีหมาเหนื่อยหนึ่งอัตรา แล้วไม่ยอมกลับด้วย
ต้องตัวเองต้องกระเถิบมาทางนี้ไม่งั้นไม่ balance
ยังไง
ทางนี้
อ่ะว้ายเชี่ยตัวเองต้องจับนะ
เออเออเยอะเยอะไปเยอะไป เยอะไปกลับไปหน่อย
อ่ะ
นั่นแหละหน้าหน้าหน้า
เฮ้ยแม่เบาอย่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 าสะบัดลูก ไป
เปียกเลยเดี๋ยวเช็คกล้องหน่อย
ในแตงไทยถ่ายถ่ายตอนนี้ดูน่าสงสารมากเลย
ถ่ายอยู่นะ ผู้ประสบภัย
ว่าแล้วบางมันต้องเหนื่อยแน่ๆดูดิ
นั่งนิ่งด้วยนะ เอาอย่าโดดนะเว้ยแม่งจมน้ำนะเว้ย เฮ้ยเหรอว่าจะกินฝรั่งซะหน่อย โหต้นล้มอ่ะ
โอ้โหกล้วย
ต้นล้มไปละ
เออ
ต้น อย่าเพิ่งไปเหยียบมันเลย
ไม่เป็นนะ อุ้ย
มันไปถ่ายข้างหน้า
โอ๊ยโอ๊ย จับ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  แม่เบาอยู่เฉยๆดิลูก
บ่าวนั่งลงบ่าวนั่งลงตอบโจทย์
บาวนั่งลงมานั่ง บาวนั่ง
เขาจะไปถ่ายข้างหน้าเลยถ่ายไม่ได้
บาวนั่ง เต็งต้องยืนอยู่ตรงนี้ต้องจับเรือเขาด้วย
อ่ะผู้ประสบภัยน้ำท่วม
พบหมาว่ายน้ำเหนื่อยหนึ่งอัตรา นิ่งเลย
ให้แม่ดู แหมก้าเกินไป
แล้วเมื่อไหร่จะถึงฝั่งเนี่ยลูก
เออ
นะ อืม
ชิว
กล้าชิวอ่ะแม่เปียก โอ้มาแล้ว
จะขึ้นยังไงหมดสองตัว
ว้าวกลับกลับฝั่งกลับฝั่ง กลับฝั่งเถอะ
เดี๋ยวบาวล่มเรือแน่
เบามันก็เหนื่อยอ่ะหมูเบาเหนื่อยอุ้ยโทษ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 หมูเบาเหนื่อย
เดี๋ยวกล้าดูกล้าทำ
แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว
นะเดี๋ยวกล้าทำนะ
อืมไปลงไป แม่ไปแล้วแม่
หนีหนีมัน ระวังล้มนะ <laughs> นางสาร
มาเปล่า
โอ้ยนั่นก็เนาะ
มามาโอ๊ยเจ๊
<laughs> คือเล่า ล้ม
เอาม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 าไม่เบามา เบามาสนใจให้มาขึ้นหน่อย
เดี๋ยวไปเตือนๆกัน
มา จุดจอดจอดจอดตรงนี้
อ่ะอ่ะจอดจอด
อ่ะเบามา มาขึ้นมา
<coughs> ขึ้นมาแล้ว
อ่ะ ขึ้นมา
เอาไม่ขึ้นไปแล้วนะ มันชอบขึ้นกลางน้ำไอ้เบา
ใช่ เอา เต็งถอยลง มาเบา
มาแล้ว
เบา
ไม่ไป
ไม่ไปแม่กลับแล้วนะ ไปเหอะเหนื่อย
ไปไหนขึ้นฝั่งยัง
ขึ้นฝั่งแล้ว
ไม่ตัวเองอะ
เหนื่อย ขึ้นฝั่งแล้ว แม่ก็เหนื่อยละ ลง ลง
ตัวเองไม่ลุกมันก็ไม่ลงหรอก
อ่า
ฮะลง
อู้ไปมาเร็ว
เดี๋ยวพ่อจะไปมั่ง เดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนแบตก่อน แบตจะหมด
โอ้โห
นะตอนนี้น้ำยังไม่ลงเลย หนึ่งอาทิตย์แล้วครับ เขากักน้ำไว้ที่ท้าย ตรงนู้น กระท่อมผมจมน้ำไปแล้ว ฝรั่งก็ไม่รู้ว่าจะทนได้กี่วัน สูบออกก็ไม่ได้ รอบท่วมตรงนี้เป็นถนนตอนแรกมันท่วมถนนนี่มันยุบลงมาหน่อย แปลงฝรั่งลงไปดูไม่ได้น้ำลึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมว่าจะลงไปดูอยู่ เมื่อไหร่จะลดก็ไม่รู้ ฝั่งนี้เป็นม่อน ปลูกใหม่ด้วยจมน้ำหมด นี่ลงไปแล้วนะครับ ทำคันล้อมไว้อย่างสูงเลยก็ไม่ไหว ตอนแรกมันท่วมพื้นบ้านนี้ไปแล้ว นี่มันลดลงมาหน่อยหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ค่อยลดเท่าไหร่ละ หมดเลย ฝนก็มาอีกแล้ว น้ำ ไม่รู้จะระบายไปตรงไหนจริงๆ ฝรั่งแม่ก็เพิ่งห่อ ไม่เป็นไร บ้านหลังเล็กก็จมน้ำไปแล้ว ดีครับจะได้รู้ว่าฝรั่งทนน้ำได้กี่วันท่วมแบบเต็มๆอย่างเงี้ยเนาะ ปลูกใหม่เอาคนไม่เป็นไรก็โอเคละ